วิลเลียม เฮสเกต ลีเวอร์ จากอังกฤษครับ เขาคือผู้ก่อตั้งบริษัทสบู่ชื่อว่า Sunlight Soap และต่อมานะครับ พัฒนาเป็นบริษัทที่ทุกคนรู้จักดีในวันนี้ที่ชื่อว่า Unilever นั่นเอง Lever นะครับไม่ได้ขายแค่สบู่ครับ แต่เขาคือคนที่ทำให้การใช้สบู่เนี่ยเท่ากับการดูแลตัวเอง กลายเป็นเรื่องปกติของสังคมนะครับ เขาทำโฆษณาทำแพ็กเกจนะครับทำการตลาดและที่สำคัญก็คือ เขาขายสบู่ให้กับคนธรรมดาในราคาที่เข้าถึงได้ครับ พูดง่ายๆนะครับ คือเขาเนี่ยทำให้สบู่หลุดพ้นจากการเป็นของผู้ดี แล้วกลายเป็นของประจำบ้านจริง ๆ และในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เริ่มเข้ามาสนับสนุนแนวคิดนี้ด้วย มีการค้นพบว่าการล้างมือด้วยสบู่นะครับ สามารถลดการติดเชื้อในโรงพยาบาลได้อย่างมาก โดยเฉพาะในห้องคลอดนะครับ จากเดิมเนี่ยเด็กเกิดใหม่มีโอกาสตายสูงมากนะครับ แค่ให้แพทย์เนี่ยล้างมือด้วยสบู่ก่อนทำคลอดเนี่ยก็ลดอัตราการตายลงได้อย่างชัดเจนนั่นเอง จากนั้นนะครับก็เริ่มมีการพัฒนาสบู่ในรูปแบบใหม่ๆ ก็คือสบู่เหลว สบู่ฆ่าเชื้อนะครับ สบู่สำหรับเด็ก สบู่ใส สบู่กลีเซอรีนนะครับ สบู่แบบโฮมเมด เรียกได้ว่ายุคนี้นะครับ ใครไม่ใช้สบู่เนี่ยเท่ากับแปลกเลยนะครับณตอนนั้นเนาะ